สวัสดีครับ พบกับ NutSuwannate_Trains นะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมผ่านมาที่สถานีบ่อตะคร้อนะครับ เจอขบวน สองห้าสี่
ครับก็เจอขบวน สองห้าสี่ นะครับ มารอหลีกที่สถานีบ่อตะคร้อพอดีเลยนะครับ
โดยดูจากเวลาแล้วนะครับ คาดว่าจะมารอหลีกขบวน หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ โดยขบวน สองห้าสี่ จอดอยู่ณรางประธานณตอนนี้นะครับ
ครับก็ตอนนี้ขบวน หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ ได้เคลื่อนตัวมาถึงสถานีบ่อตะคร้อแล้วนะครับ ทางทิศเหนือครับ ก็ก่อนหน้านั้นนะครับ คาดว่ามีขบวน เก้าแปดห้า นะครับ ซึ่งได้รอรอหลีกที่ที่นี่นะครับ ที่บ่อตะคร้อรอหลีกขบวน สองห้าสี่ ครับ แล้วก็พอ สองห้าสี่ มาถึงครับ ขบวน เก้าแปดห้า ก็ออกไปนะครับ แล้วก็ขบวน หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ตามเข้ามาณตอนนี้นะครับ
ขบวน หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยวเข้าทางหลีกสถานีบ่อตะคร้อนะครับ ส่วนขบวน สองห้าสี่ ก็จอดรออยู่ในรางประธานเลยนะครับโดยสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆครับ ไม่ยาวมากครับ ก็เป็นคลิปหลีกกันระหว่างขบวน สองห้าสี่ กับขบวน หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ต่อท้ายด้วยขบวน สองห้าหนึ่ง ที่สถานีปากท่อนะครับ มารับชมกันครับ
ขบวน หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ เพื่อทำขบวนไปด้วยรถจักรอ้าวมอส น้องมอส <laughs> รถจักรทำขบวนนะ เป็น คิว เอส วาย นะครับ
หมายเลข ห้าสองหนึ่งสาม ครับ ครับ ก็บังเอิญนะครับ วันนี้เจอน้องมอสช่างเครื่องที่รู้จักกันนะครับ
ผ่านไปแล้วนะครับ นี่ครับขบวน หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ครับ
พอขบวน หนึ่งเจ็ดหนึ่ง วิ่งไปสุดแนวย่านสถานีนะครับ ก็เบี่ยงกลับนะครับ เข้ารางประธานเดิมนะครับ ทางด้านซ้ายมืออีกทีหนึ่งครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีขบวน สองห้าสี่ ได้รับห่วงทางสะดวกแล้วนะครับ ก็พร้อมสำหรับการออกเดินทางต่อไปครับ
ตอนนี้ขบวน สองห้าสี่ นะครับ ก็ได้เวลา ออกเดินทางต่อนะครับ
ขบวนนี้รับส่งผู้โดยสารจาก หลังสวนนะครับ ปลายทางสถานีธนบุรี Ordinary Train Number two five four from หลังสวน to ธนบุรี
ส่วนขบวน หนึ่งเจ็ดหนึ่งตอนนี้ก็
สำหรับรถจักรทำการของขบวนนี้นะครับ เป็นอัสตอมหมายเลข
สับเปลี่ยนสับเปลี่ยนหลีกเข้าทางเดิมแล้วนะครับนู่นครับที่เราเห็นอยู่ไกลๆนะครับ
สี่หนึ่งสองห้าครับ
นี่ครับขบวน สองห้าสี่ ก็ไปแล้วนะครับ ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับ ผมก็มาถึงสถานีปากท่อนะครับ ผ่านมาพอดีครับ เห็นเวลาว่าขบวน สองห้าหนึ่ง ใกล้เข้าครับเลยแวะมาดูความคืบหน้าก็ จะเห็นว่าชานชาลาทางด้านทิศตะวันตก ก่อสร้างไปเยอะแล้วนะครับ แล้วก็รางเนี่ยครับ รางที่ตรง แนวที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ มีการวางรางแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปครับว่าสถานีปากท่อจะสามารถ กลับมาเป็นสถานีเปลี่ยนหลีกได้เมื่อไหร่นะครับ นี่ครับ อันนี้ทาง ทิศใต้นะครับนี่ เวลา สิบหกนาฬิกาสองนาทีนะครับ ก็ ขบวนรถธรรมดาที่ สองห้าหนึ่ง ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์ครับ เข้าสู่สถานีปากท่อ Ordinary Train Number two five one from ธนบุรี to ประจวบคีรีขันธ์ มาแล้วนะครับ อ่า รถจักรทำขบวนเห็นไกลๆเป็นอัสตอมนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆกันครับว่าเป็นหมายเลขอะไรครับ
รถจักรทำขบวน สองห้าหนึ่ง นะครับ เป็นอัสตอมหมายเลข สี่สามศูนย์ห้า ครับ และขบวน สองห้าหนึ่ง ก็จอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีปากท่อนะครับ
ถึงแล้วนะครับ
และเวลา สิบหกนาฬิกาสี่นาทีครับ ขบวน สองห้าหนึ่ง ก็ออกจากสถานีปากท่อครับ
มาแล้วนะครับ ตอนนี้ได้ ปล่อยสองขบวนสองห้าหนึ่งออกมาแล้วนะครับ
สำหรับวันนี้ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ